โอเคมาเดี๋ยวเรามาต่อในส่วนของตัวหน้าลงนะครับหน้าลงเนี่ยก็คือบริเวณตรงนี้ครับให้นับง่ายๆเลยตรงนี้เป็นหนึ่ง สองนะครับตรงนี้ตรงนี้ wave สามเนาะสามไม่ยอดยอดซ้ายก็ยอดขวานะครับตรงเนี้ยกำลังทำสี่แล้วตรงนี้กำลังขึ้นห้านะครับจะเป็นตัวของ terminal wave นะประมาณเนี้ยที่สามแล้วตรงนี้ลงมาสี่แล้วก็ห้านะครับประมาณนี้ซึ่งตรงเนี้ยก็คือในตัวของภาพย่อยนะถ้าที่ลองไปลองดูนะครับบริเวณตรงเนี้ยคือ Bitcoin เขาจะขึ้นไม่เกินบริเวณ high เดิมแล้วนะครับนี่ขึ้นไม่เกิน high เดิมเนาะแถวช่วงประมาณช่วง เจ็ดหมื่น ดอลลาร์นะครับไม่เกินแล้วนะครับนี่ประมาณนี้ง่ายๆเลยนะครับในกรณีที่มันจะลงเลยนะก็คือไม่เกินไม่เกิน เจ็ดหมื่น ดอลลาร์นะครับแล้วตรงเนี้ยที่ลงมาเนี่ยมันให้ค่าว่าตรงเนี้ยเป็น wave หนึ่งได้จริงตรงเนี้ยคือมันผมมองว่าตรงเนี้ยมันมันยังไงมีโอกาสเป็นตัวของ impulse ได้สูงเป็นพวกแบบ motive อะได้สูงนะครับเนาะไม่ชัดเจนว่า impulse หรือเปล่านะครับเนาะก็คือไม่ไม่เป็นไม่ระบุประเภท impulse ก็สองอย่างนะครับแต่หลักๆคือตรงเนี้ย ก็คือมองว่าไม่เป็นขา C ไม่เป็นไม่เป็นขา C ก็ wave หนึ่งนะครับเนาะไอ้ก้อนตรงนี้นะครับที่ทิ้งลงมาเนาะประมาณนี้นะครับซึ่งบริเวณตรงเนี้ยจริงๆถ้าเราจะให้ค่าว่าตรงเนี้ยเขาเป็นหนึ่งหรือหรือหรือหนึ่งหรือ A หรือ C อะไรเงี้ยอ่ะก็คือมันก็ให้ค่าได้เพราะว่าด้วยความที่แบบมันเป็นลักษณะตรงเนี้ยอ่ะมันก็ไม่ผิดนะครับแต่เอาเป็นว่าบริเวณตรงนี้นะครับผมมองว่าการปรับตัวของมันเนาะก็คือถ้าเขาต้องการจะลงนะครับเขาไม่ควรปรับตัวเนี่ยอยู่แถวช่วงประมาณเนี่ยหกหมื่นหนึ่งพันสามร้อยเนี่ยไม่ควรเกินนี้นะครับเนาะแถวช่วงเนี้ยเออมันอาจจะมีเกินไปไส้ๆได้มันมันไม่ผิดแต่ว่าหลักๆคือบริเวณปรับจบควรต้องอยู่แถวช่วง หกหมื่นหนึ่งพันสามร้อย โซนเนี่ยนะครับไม่ควรเกิน หกจุดแปด แล้วเพราะไม่งั้นมันจะมองว่าตรงนี้ดีกรีมีโอกาสที่จะขึ้นต่อได้มากกว่าไม่ใช่เป็นดีกรีหน้าลงนะครับเนาะเอาเป็นว่าตรงเนี้ยถ้าเป็นในกรณีที่เป็น หน้าลงเนี่ยหกหนึ่งสามไม่ควรเกินนี้ละอยู่แถวๆนี้แหละอ่าปรับตัวลงเลยนะครับอ่ะประมาณนี้เราไม่ต้องถึงขั้น เจ็ดหมื่น หรอกนะครับเอาเป็นว่าสรุปสั้นๆประมาณนี้ในตัวของตัวภาพลงครับแล้วมันจะนับยังไงใช่ไหมอ่ะทุกคนอาจจะถามนะครับนับยังไง จริงๆคือตรงเนี้ยมันสามารถนับเป็นตัวของ เอ บี ซี ได้นะครับอ่ะตรงนี้ wave หนึ่งอ่ะตรงนี้ เอ บี ซี สองได้นะครับนี่ประมาณนี้ B อาจจะจบตรงนี้ก็ได้นะครับตรงนี้เป็น C นะครับประมาณนี้เนาะอ่ะแล้วเสร็จแล้วตรงเนี้ยก็คือเป็นตัวของ เรียกได้ว่าที่ขึ้นเนี่ยจะเป็น A ตรงนี้เป็น B นะครับตรงนี้เป็น C นะครับเป็น wave สามประมาณนี้นะแล้วตรงเนี้ยก็คืออาจจะกำลังปรับเอาสักอย่างอยู่นะครับที่ C นะผมไม่รู้ว่าจบยอดซ้ายยอดขวาถ้าจบยอดขวาเนี่ยค่อนข้างน่ากลัวนะครับเนาะค่อนข้างน่ากลัวแต่หลักๆคือตรงเนี้ยก็คือมองว่ามีโอกาสจบยอดซ้ายมากกว่าแต่ยอดขวาก็จบได้นะครับนี่อย่างน้อยคือตรงเนี้ยก็คือบริเวณก้อนชุดเนี้ยเดี๋ยวให้ดูนะ ตรงเนี้ยมันเป็น wave หนึ่งใช่ปะ ตรงนี้เป็น wave สองใช่ไหม wave สองนะครับ ลากมาก่อน ตรงนี้เป็น wave สามที่ขึ้นไปนะครับก้อนสี่นะผมมองว่ามีโอกาสปรับลึกได้สูงมากเพราะว่าด้วยความที่แบบเหมือนเหมือนมันมันยังไม่เห็นสี่ panic อะปกติ wave สี่มันจะ panic มันจะทิ้งแรงนะครับแล้วตรงเนี้ยมีโอกาสที่จะเป็น terminal ได้สูงเพราะว่าด้วยความที่ผมมาเห็นเป็น เป็นตัวของรหัสสามหมดเลยนะครับ ยังไม่เห็น impulse อะไรชัดเจน ก็มองว่าตรงนี้มันมันเป็นมันเป็นซิกแซกแล้วก็ซิกแซกเนี่ยเนี่ยซิกแซกเนี่ยหมด ก็เลยมองว่าตรงเนี้ยก็คือถ้าสี่ wave สี่มันจะปรับเป็นอะไรสักอย่าง แล้วก็ไปเทียร์กันทิ้งลงมา overlap แถวช่วงอ่า wave หนึ่งแถวช่วง สามหมื่นดอลลาร์เนี่ยอะลงมาเป็น wave สี่เนี่ย มันก็ไม่ผิดอะไร เพราะด้วยความที่แบบมันก็เป็น terminal ได้ เออเนี่ยเห็นนะแล้วก็ขึ้น ห้า เป็น ห้า fail อย่างเงี้ย เนี่ยห้า fail แล้วก็จบเลยอะไรเงี้ยแล้วก็ลงต่อเงี้ย อืม ซึ่งมันก็ มันก็ดูแบบไม่ผิดอะไรเลย มันดูแบบสมเหตุสมผลด้วยซ้ำนะครับ ผมว่ามันมันสามารถที่จะจบได้นะครับ ประมาณนี้เนาะ ก็เอาเป็นว่าตรงนี้นะครับ ถ้าจะให้แบบชัดเจนเลยคือตรงเนี้ยก็คือ มีโอกาสทิ้งลงมา สามหมื่น ได้นะครับ แถวช่วงบริเวณนี้ แล้วมันจะไม่เกินแถวช่วง เจ็ดหมื่น ละ มันจะทิ้งเร็วทิ้งแรงนะครับตรงเนี้ย จะทิ้งเร็วแล้วก็ทิ้งแรงนะครับ ทิ้งเร็วทิ้งแรงเลยนะอ่ะประมาณนี้เลยแบบรวดเร็วมากทันใจเร่งด่วนครับทันใจวัยรุ่นนะ แต่เอาเป็นว่าตรงเนี้ยก็คือหลักๆเราถามว่าหน้าตาเนี่ย ที่ผมบอกก็คือด้วยความที่แบบคลิปที่แล้วที่ผมพูดนะว่า คือมันอ่ะยังมี liquidity อยู่ข้างบนตรงนี้อยู่ที่มันยังไม่ได้กิน stop loss ของตัว Bitcoin นะ เพราะว่าเอาตรงคือเนี่ยเห็นปะ มันไม่มีการทำ high ที่สูงกว่าเก่าเลยเห็นปะเนี่ยไม่มีการทำ high ที่สูงกว่าเก่าเลย ซึ่งปกตินิสัย Bitcoin อ่ะมันไม่ค่อยทำนะไม่ใช่ไม่ค่อยทำคือมันแทบจะไม่ทำเลยเห็นปะเนี่ยแล้วมัน time frame ใหญ่ด้วยนะ ไม่ใช่ time frame เล็กหนึ่ง time frame ใหญ่ด้วยนะเนี่ยนะหนึ่งสองสามสี่อันเนี่ยเห็นปะเนี่ยแล้วตรงเนี้ย low หนึ่งเห็นปะ low สองเนี่ย low สาม low สี่เห็นปะเนี่ยคือมัน มันกินเนี่ยด้านล่างอ่ะมันยังไม่กินบนเลยอ่ะผมมองว่าตรงเนี้ยเออถ้ามันจะลงมันโอกาสขึ้นมันกินบนก่อนแล้วก็ค่อยทิ้งลงอะไรเงี้ย เออมากกว่าก็จะเป็นในกรณีที่หน้าคลิปที่แล้วที่ลงไว้นะครับประมาณนี้อันนี้ก็จะเป็น Bitcoin ลักษณะที่ ที่ที่มองไว้นะครับเนาะอ้อเป็นว่าประมาณนี้การสรุปสั้นๆ คือ เอาเป็นว่าตรงเนี้ยก็คือในภาพภาพภาพลงมีแหละ แต่ว่าตรงนี้จะทิ้งเร็วนะครับแล้วจะลงมาแถวช่วง สามหมื่น ดอลลาร์เลยนะครับแล้วก็ เจ็ดหมื่น จะไม่เกินแล้วนะกรณีที่ลงเลยนะอ่าแต่ถ้าไม่ใช่กรณีที่ที่แบบอ่ามันไม่ลงก็เป็นตามคลิปเดลี่บอกก็คือตรงเนี้ยมันจะขึ้นต่อไปแถวช่วง แปดหมื่น กว่าๆเงี้ยแล้วก็ลงนะครับประมาณนี้เอาเป็นว่าตรงเนี้ย Bitcoin ก็คือผมมองว่าในภาพใหญ่ช่วงบริเวณเนี้ยมีโอกาสที่จะปรับจบได้สูงมากนะครับแต่ถ้าว่าผมเห็นสัญญาณอะไรต่างๆที่มองว่าเฮ้ยเนี่ยมันจะไปได้ต่อนะมันจะ to the moon ต่อมันแบบ มันมันมันไม่ใช่ละไม่ใช่ที่นับละดีกรีตรงนี้คือมันมันไปได้ไกลอีกไกลแน่นอนไงเดี๋ยวจะรีบมาอัปเดตให้นะครับผมเนาะก็ส่วนใหญ่จะอัปเดตภาพใหญ่นะแล้วก็ถ้าใครที่สมัครสมาชิกแล้วก็ขอบคุณมากนะครับแล้วก็ถ้าท่านใดที่อยากจะสนับสนุนผมก็สามารถสมาชิกได้เหมือนเดิมแล้วก็ถ้าใครที่อยากจะที่เป็นสมาชิกนะครับอยากให้ผมวิเคราะห์อะไรเนี่ยก็คือก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับเนาะคอมเมนต์บอกว่าเอ้ยอยากให้วิเคราะห์เหรียญนี้นะครับอยากเห็นมุมมองเหรียญนี้ในมุมมองของไหนเงี้ยก็คือเขียนได้เลยไม่มีปัญหานะเพราะว่าส่วนตัวผมชอบคุยกับผู้คนอยู่แล้วนะครับโอเคคลิปนี้ก็ขอบคุณที่ดูจนจบนะครับสวัสดีครับ